Do not try to grind coffee bean at the finest zero to six แปดสิบรอบ ชวบโอ้โห เฮ้ย สวัสดีครับ ส่งไวมาก ร้านนี้ฮะ ไวโคตรโคตรอะโคตรไว ไวมาก คือสั่งไปน่าจะประมาณวันเดียว วันนี้ยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะ อยู่ดีๆก็เคอรี่ก็โทรมา บอกว่าพี่ครับ มีของมาส่ง ไม่ทันตั้งตัวจริงๆ อยู่ดีก็มาเร็วมาก ในราคาจำไม่ได้แล้วอะรู้ยังเป็นอะไร เครื่องบดฮะ ตามคำเรียกร้องฮะ ผมว่าพี่ไม่จบ มันก็ไม่จบฮะ มันเลยมาเนี่ย อีกกล่องหนึ่ง ความจริงในความรู้สึกคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้ นี่ไม้บรรทัดนะฮะ ไม่ถึงฟุตนะ คือดูจากรีวิว ดูจากรูป ดูจากอะไร คิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้ เพราะว่าราคาก็นะ เปิดมาฮะ โอ้ เปิดมายิ่งเล็กลงนะครับ นี่ อีกหนึ่งชั้นนะฮะ สวยงาม ความจริงคือไป search หาใน Alibaba We Can Buy อะไรพวกเนี้ย เว็บจีนอะไป search หาในเว็บจีนนะครับ ก็ปรากฏว่าไปเจอใน Alibaba คือรับทำแบรนด์นะฮะ แล้วมันเป็นดีไซน์เดียวกันกับอันนี้เป๊ะเลย ดีไซน์เดียวกันเลย แล้วมันเขียนว่า Timemore C ทู นะครับ แล้วก็บอกว่าคุณสามารถติดโลโก้ติดอะไรของคุณได้เลย แต่ราคาก็เอาเรื่องกันนะ แปดเก้าร้อยถึงถึงพัน แล้วแต่จำนวนเราสั่งนะครับ ก็เลย เฮ้ย พอมาเจอใน Shopee Lazada ก็เลยรู้สึกว่าเขาซื้อจากอันนั้นมา อืม ถามนะ ถามทุกคนนะ ถามทุกคนที่ดูคลิปนี้ คิดว่าหรือรู้ไหมว่าแบรนด์เนี้ย รุ่นเนี้ย มันปลอม มีไหมพอดูเปรียบเทียบนะฮะ กล่องมันจะมีโลโก้รูปนาฬิกาทรายใช่ป่ะ แล้วก็บางกล่องที่เขาเอามาเปิดอ่ะ บางอันมีโลโก้ บางอันไม่มีโลโก้ แล้วร้านก็เขียนว่าประมาณว่าแพ็กเกจอาจมีการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอะไรเงี้ย แพ็กเกจรูปร่างหน้าตาอะไรสารพัดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม คือกล่องไม่เหมือนเดิม อะไรไม่เหมือนเดิมหลายๆอย่าง บางคนได้กล่องที่มีโลโก้ บางคนได้กล่องไม่มีโลโก้อะไรเงี้ยและไปดูใน Timemore Official ครับ ตัวที่จับมันอ่ะ มันดันเป็นแบบใส แต่ของที่ขายใน Shopee Lazada มันเป็นแบบทึบฮะ มันไม่ใส พูดเยอะแล้ว ก็เลยเป็นที่มาว่าใช้เวลาในการศึกษานานมากกว่าจะสั่งตัวนี้มานะครับ ตามความคาดหวังฮะ มันไม่มีโลโก้ มันจะมีโลโก้กลมๆตรงนี้ใช่ปะมันจะมีรูปนาฬิกา อ๋อ อยู่ข้างล่าง ย้ายมาอยู่ข้างล่างฮะ หรือว่ามันเป็นแพ็กเกจใหม่ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ดูจากภายนอกนะครับ โลโก้ที่มันเคยอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ มันมาอยู่ใต้ตูดนะฮะ <laughs> ความรู้สึกกล่องเหรอฮะ ก็ดีนะ ดูดีเลยแหละ ก็เขียนด้านนี้ว่า Design for a cup of good coffee ไม่ใช่แค่ cup of coffee นะ cup of good coffee แล้วก็อีกด้านหนึ่งฮะ เป็น Timemore อีกด้านหนึ่งก็เป็น Get Timemore Make Great Coffee นะครับ อืม เขาก็มีครบนะฮะ มี คิว อาร์ code ให้ด้วยนะครับ มีครบทุกอย่างเลย อ่ะ สำหรับด้านหลังก็ไม่มีอะไรเรียบๆ อืม แต่กล่องก็ดูหนักแน่นหนาแน่นนะฮะ ไม่ใหญ่นะ เล็กๆ อยากรู้มาก อยากวัด ประมาณ สิบสี่คูณสิบเก้า หนาประมาณ หกจุดสอง เปิดแล้วนะฮะ เปิดแล้วนะ อ่า มาฮะ มา มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะ โผล่มาก็คือ ซิลิก้าเจลนะครับ ชิ้นแรกเลย แล้วก็เป็นกระเป๋านะฮะ กระเป๋าห่อคู่มือไว้ อืม ดูกระเป๋าก่อนแล้วกัน เป็นผ้าเหมือนผ้าคอตตอนอ่ะ อืม ผ้าเหมือนผ้าฝ้ายอ่ะ นะ แล้วก็มีนี่ Timemore ตรงนี้นะครับ เป็นรูปนาฬิกาทราย กระเป๋าเป็นสองชั้นนะ เป็นสองช่องอ่ะ ช่องซ้ายขวา ก็โอเคอยู่ แค่นี้นะ ดูดิกระเป๋า แล้วก็มีคู่มือนะครับ Chestnut Timemore C Series นะครับ Coffee Grinder ด้านหน้า ด้านหลัง ในคู่มือนะครับ อืม เป็นยาวอย่างนี้เลย ด้านนี้เป็นภาษาจีน อีกด้านหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ มีสองด้าน ก็จะบอกว่าอะไรคืออะไร A B C D E เนี่ยครับ How to adjust นะครับ วิธีการปรับ อ๋อ เขาบอกด้วยนะ มี ห้า blade กับ หก blade นะครับ เขาก็จะบอกจำนวนคลิกให้นะครับ แบบ เอสเปรสโซ่นะครับ สิบถึงสิบสี่ คลิก อะไรเงี้ย ถ้า ห้า blade ถ้า หก blade ก็ แปดถึงเก้า คลิกนะฮะ ก็คู่มือก็จะบอกให้หมดนะฮะ ก็ถ้าใครซื้อก็ลองศึกษาคู่มือก่อนนะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็เหมือนกัน ต่างกันแค่ภาษานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น certification นะครับ มาดูภายในนะฮะ นี่ก็หลายคนน่าจะเห็นรีวิวแล้วนะครับ แต่ก็อยากรีวิวอีก ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ก็จะเป็นสองช่องนี้นะฮะ ช่องนี้ก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ เป็นอันนี้เป็นพลาสติกนะครับ อืมก้านนี้น่าจะเป็นสแตนเลสตามที่ดูคนอื่นรีวิวมา แล้วก็อันเนี้ย ที่บอกเนี่ยไอหัวนี่แหละ ดูใน Timemore Official คือ มันจะใสๆอ่ะ มันมองทะลุเห็นข้างในอ่ะ คือมองทะลุได้อ่ะ ใครไม่เชื่อลองไปดูนะ Timemore Official ก็มีหลายคนคอมเมนต์ว่าถ้ากลัวของปลอมก็ไปซื้อใน Timemore Official แต่ Timemore Official นะตอนนี้อันนี้นะ อยู่ที่ พันห้าร้อยห้าสิบ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม มีอันนี้นะฮะ ตัว เรียกว่าตัวหมุนแล้วกัน แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแปรงนะครับ ปัดหน้าได้ไหม แข็งๆนิดนึง เป็นแปรงทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวดู ก็ไม่แข็งมากนะ ปัดกล้องก็ได้อยู่นะ เออ คือตัวก้านน่ะแข็ง แต่ปลายๆเนี่ยมันก็นิ่มๆ ตรงเนี้ยแบบ นะ เป็น beauty blogger เห็นปะ อืม แล้วก็มาที่ นี่ครับ โอ้ไม่ได้ใหญ่เลยนะ เล็กมาก หมดแล้ว มีแค่นี้ อ่ะ ไหนๆก็ มีไม้บรรทัดแล้ว มีแม่เหล็กด้วยอ่ะ ไม่ติด ก็ ประมาณ สิบสี่เซนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณห้า ห้าป่ะ เออ ห้า แต่ในสเปคเหมือนจะเป็น ห้าสิบสองป่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ห้าสิบสอง แล้วก็ ยาว สิบสี่ นะครับ ด้านล่างนะครับ ตูดเนี่ย เป็นสกรีนสีขาวนะฮะ รูปนาฬิกาทราย ผิวสัมผัส เป็นโลหะ หมุนก็ไม่ยากนะ เออ นิดเดียว เนี่ยฮะ ข้างใน มีกลิ่นด้วยนะ เป็นโลหะนะฮะ อืม ตัวนี้ก็ ดูเฟืองมันนะครับ ได้สีนี้มานะ เพราะว่าในสเปคเขาบอกมันจะมีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ใช่ปะคือ Timemore ไอ ซี ทู เนี่ย มีรุ่นปรับปรุงใหม่เนี่ย เปลี่ยนไอเนี่ย เปลี่ยนใหม่อ่ะ มีเขียนว่า Chestnut C E C S Coarse นะครับ ก็คือหยาบบดหยาบ แล้วก็อีกด้านหนึ่งไฟก็คือบดละเอียด ก็จะมีลูกศรชี้ให้นะครับ จริงมีสัญลักษณ์ด้วยแหละ แล้วก็เขาบอกว่าห้ามล้างน้ำ เออ ห้ามล้างเลยนะ ประกอบร่างนะฮะ แล้วก็ฝาปิดมีล็อกไหม ไม่มีล็อกนะฮะ ก็กดเข้าไปเลย มีไหม อ๋อ เป็นหัวแปดเหลี่ยมครับ เออ เหมือนหัวไขควงแปดเหลี่ยม ก็ให้มันตรงแล้วก็กดลงไปเลย แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ หมุนหมุนหมุน เทสเลยไหม เดี๋ยวคราวหน้านะครับ คราวหน้าพี่จะมาบดเทสให้ดูดีกว่า วันนี้แค่เปิดกล่องก็พอนะฮะ เออ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า พี่จะบดแต่ละเบอร์ให้ดูนะฮะ เนี่ยมันมีคลิกให้ใช่ปะ เราบดตามนี้แล้วกันนะ เนี่ยเขาเตือนด้วยนะ Do not try grind coffee bean at the finest เอาสำเนียงอังกฤษเนาะ Do not try to grind coffee bean at the finest zero to six click คือ ศูนย์ถึงหก เนี่ยไม่ให้ทำนะฮะ ไม่ให้บด คลิกยิ่งน้อยเนี่ยยิ่งยิ่งละเอียด เดี๋ยวคราวหน้าหลังจากศึกษาได้ละเอียดแล้วจะมาบดเทียบให้ดูเลยว่าแต่ละคลิกเนี่ยมันจะได้ความละเอียดเท่าไหนนะครับ แปดสิบรอบ แชวบ โอ้โห เฮ้ย